มันอยู่ข้างในหรือเปล่าคะ3 1
อ้าว
3 4
สิบ่ออกสามสิพี่อู๋
สาธุ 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 ตอนนี้เราอยู่ที่บึงโขงหลงนะคะ พ่อปู่อือรือนาคราชราชา บรรยากาศตอนนี้ก็ร่มเย็นมากค่ะ เมื่อเช้ามีฝนโปรยปรายแต่ตอนนี้หยุดแล้วฟ้าเปิด แล้วก็ตอนนี้น้ำขึ้นสูงขึ้น
เนอะ โอ้โทรศัพท์อยู่หลังรถหลังเรือด้วยเนี่ย
บรรยากาศรวมๆภายในเกาะดอนโพบึงโขงหลงนะคะ ท่านใดที่ยังไม่เคยสักการะอาจารย์แนะนำให้มาช่วงนี้ เพราะเป็นอันซีนโดยการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมหรือง่ายๆ เรามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อปู่อือรือนาคราชกลางน้ำกันเลย เพราะตอนนี้เมื่อหน้าฝนน้ำก็จะขึ้นบนเกาะนะคะ เราก็จะได้เหยียบย่ำน้ำเหมือนเขาเรียกว่าเข้าสู่เมืองบาดาลอย่างแท้จริง เฉพาะหน้าฝนของทุกปีค่ะ บรรยากาศโดยรอบจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้พิธีบวงสรวงก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังเก็บอุปกรณ์กัน เราจะเข้าจากด้านหลังตรงพุ่มไม้เดินลงมา แล้วก็ มาสู่ ด้านหน้าจุดสักการะสำหรับผู้ที่มากราบไหว้ทั่วไป